ครับ มาดูแมลงวันให้โชคนะครับ ผมขี่มาตั้งไกลก็ไม่ยอมบินหนีนะครับ ครับ มาเกาะตรงเลขนี้พอดีเลยนะครับเลขอะไร ห้าหกหนึ่งนะครับนี่ ผมเอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ๆก็ไม่ยอมบินนะครับโอ้ นี่นะครับ ไม่ยอมบินหนีเลยนะครับมาเกาะตรงเลขนี้ นี่นะครับ นานมากเลยนะครับดู ขนาดขี่รถมาลมก็แรงนะไม่ยอมบินหนีเลย ครับ แมลงวันให้โชคนะครับ ตาดีก็ได้นะครับผมตาดีได้นะครับ แมลงวันให้โชคเลขอะไรดูเอาเองเลยนะครับ ดูเอาเองเลยนะครับ นี่นะครับผมเอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ๆก็ไม่ยอมบินหนีเลยนะครับ ให้โชคอีกแล้วนะครับ งวดก่อนก็ให้นะครับหกหกหนึ่งเต็มๆเลยอ่า นี่นะครับไปแล้วอ่าไปแล้วอ่า นะครับ โอ้โหแมลงวันให้โชค เต็มเต็มเลย ครับ ใครดูทันก็ทันนะครับ นี่ นี่นะครับเลขนี้นะ ดูไว้นะครับจับดูไว้นะครับ ที่แมลงวันมันให้โชคนะครับตัวเลขนี้นะครับ ดวงใครดีดวงใครได้เนาะ โชคใครโชคมันเนาะ ดูเอาเด้อ ท่านประหลัดขิก ให้โชคพี่น้องเด้อ เฮงเฮงรวยรวยให้เฮงเฮงรวยรวยกันนะครับ เฮงรวยรวยกันนะครับ แมลงวันชอบบินมาให้โชคแผงนี้นะครับ ลอตเตอรี่แผงนี้ ได้โชคบ่อยนะครับ โอ้นี่นี่นี่คือเลขวัดสว่างอารมณ์นะครับ ขันน้ำมนต์ตาทองนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งกับห้าเจ็ดครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเจ็ด เราจะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้สี่ห้าห้าสี่ก็ได้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับ ครับ แล้วก็มาดูเลขดังงวดนี้นะครับ เลขดังงวดนี้ ดูเอาเลขอะไรมั่งนะครับ สี่สามสามสี่นี้ดังแรงสุดนะครับ แปดเก้าเก้าแปดสองห้าห้าสองสองหนึ่งหนึ่งสอง สองศูนย์ศูนย์สองแล้วหกแปดแปดหกนะครับ มาแรงนะครับแล้วก็หกสามหกสี่ผมไม่ได้เขียนลงนะครับ โอเค โอเคนะครับโชคใครโชคมันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าถูกก็มาทำบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อ